67,700 บาท รายละเอียดวิธีการทักตรงมาที่ครูกระแตได้เลยค่ะ ทักตรงมานะคะเพราะเงินจะงอกได้แบบไหนและเงินที่เป็นกำไร 67,700 คุณจะไปต่อยอดได้แบบไหน คุณอยากจะต่อยอดได้แบบไหน ทุนเท่าเดิมกำไรต่อกำไรนี่คือสิ่งสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตจะเปลี่ยนทั้งทีต้องดีกว่าเดิมค่ะทักครูกระแตมาได้เลยค่ะใครที่อยู่ในไลฟ์ยังไม่ฝากร้านนะฝากได้เลยค่ะขอบคุณนะคะพี่ต้อมบริหารนะคะครูพิงกี้เข้ามา confirm ขอบคุณครูพิงกี้ที่ มีรูปภาพสวยๆให้ หุ้นส่วนรายใหญ่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ได้ใช้ทุกคนนะคะคุณเห็นรูปภาพสวยๆไหมคะที่แม่มดออนไลน์เอาออกมาโพสต์มาใช้นี่ค่ะนี่คือจิตตั้งต้นของบอร์ดผู้บริหารจิตตั้งต้นของท่านประธานมาดามหญิงผู้หญิงยุคใหม่ ให้ที่นี่ ทั้งท่านประธานบอร์ดบริหารแล้วก็ Royal Wisdom ทุกท่านหรือหุ้นส่วนรายใหญ่ผู้นำทุกท่านล้วนแต่มีจิตของผู้ให้พลังทีมพลังแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการแชร์ทุกสิ่งที่เราประสบความสำเร็จไม่มีกั๊กสอนให้หมดบอกให้หมดรายละเอียดเราละเอียดมาก ละเอียดจนแบบว่าเด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้สวก็ทำได้ ตุ๊ดกระเทยทำได้หมดนะคะแล้วไม่แบ่งเพศไม่แบ่งสายงานค่ะเรา ให้ประสบการณ์ให้ความรู้มากมายนะอยู่ที่ไหนก็ทำได้สปป.ลาวนะคะสนใจทักน้องมุกไมายไปเลยนะคะ น้องมุกไมายก็เป็นข้าราชการตำรวจที่สปป.ลาว แม่มดออนไลน์ค่ะเรามีครบทุกด้านอย่างน้องวิรนุชอยู่ที่อุบลเนี่ย เขาเรียกว่าขยายแฟรนไชส์ได้เยอะมากๆคือต้นแบบคนสำเร็จมีวิธีการถ้าใครมีหน้าร้านอยากขยายแฟรนไชส์ก็ทำได้ออนไลน์ออฟไลน์มือหนึ่งที่แบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะอยากจะทำธุรกิจที่ หยุดทำแล้วมีรายได้หรือยิ่งทำยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งทำยิ่ง ทำงานน้อยลงเนี้ยค่ะคนเยอะยิ่งทำงานน้อยลง ทักครูกระแตทักแม่มดออนไลน์ คุณใกล้ที่ไหนคุณก็สามารถทักคนที่อยู่ในไลฟ์ไปได้ทุกคนหรือมาละครูกระแตเลย ชอบเลย ชอบแบบครูกระแตนี่ทักตรงมาได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวครูกระแตก็จะมี สิ่งที่จะแนะนำคุณต่อไปแล้วก็มาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งได้เนาะเดี๋ยวครูก็จบ ไลฟ์สดนี้ไป มาเดี๋ยวใครฝากร้านฝากได้เลยนะคะแล้วก็ใครนะคะยังไม่ได้แชร์นะคะรบกวนแชร์เข้าไปนี่กลุ่ม จังหวัดประเทศ ของตัวเองนะแชร์ไว้ที่หน้าเฟซของตัวเองได้นะคะแต่ว่าที่สำคัญค่ะ ครูกระแตก็ฝากเรื่องนี้ด้วยเนาะเรื่องหน้าเฟซของตัวเองค่ะมันสำคัญเนาะหน้าเฟซก็เหมือนหน้าบ้านเหมือนหน้าตาของเราใช่ไหมคะ Facebook ก็เหมือนหน้าร้านของเราค่ะเราอยากให้หน้า Facebook ของเราค่ะคนเข้าไปดูเป็นหน้าตาแบบไหนอยู่ที่เราด้วยเนาะเราอยากให้ธุรกิจของเราเป็นแบบไหน คนที่เข้าไปดู Facebook ของน้องไข่นุ้ยไปดู Facebook ของน้องวีรนุชเข้าไปดู Facebook ของครูพี่หนิงชาลิสามันมีหลายแง่มุมเนาะแล้วแต่มุมมองของเราที่อยากจะเสนอ สินค้าอยากเสนอแบรนด์คนที่จะซื้อคือซื้อเราแบรนด์ของเราเป็นแบบไหน ถ้าใครจะร่วมทีมกับครูกระแตก็นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้แบรนด์เป็นแบบนี้ไลฟ์สไตล์เป็นแบบนี้อยากได้วิธีการแบบนี้ไหมแบบนี้เลยค่ะเราตรงๆเราชัดเจนแต่ถ้าใครค่ะอยากจะมีหน้า Facebook ที่หลากหลายต้องเข้าใจนะคะว่า คนที่เข้าไปดูหน้า Facebook ของคุณเข้าไปดูบ้านของคุณอ่ะเขาจะไม่รู้เลยว่า เขาจะถามเลยไหนห้องน้ำไหนห้องนอนแต่ถ้าคุณจัดลำดับ Facebook ของคุณหน้าบ้านหน้าร้านของคุณอ่ะเขาจะไม่ต้องมาถามเลยอ๋อเขาจะเห็นเลยนี่คือห้องนอนนี่คือห้องน้ำนี่คือห้องนั่งเล่นแต่ถ้าคุณ ทำหน้าเฟซของ Facebook ของคุณเละเทะไปหมดนะ จะมีคำถามจะมีคนสงสัยมันจะช้าค่ะทางลัดทางรวยไปจัดหน้า Facebook ของคุณนะคะให้ชัดเจนว่าคุณค่ะกำลังสื่ออะไรในธุรกิจของคุณ คนที่คุณแชร์มาไว้ที่หน้าเฟซของคุณคือใครคนที่ สิ่งที่คุณโพสต์ไว้หน้า Facebook ของคุณคืออะไรและสิ่งที่คุณออกมาไลฟ์สดค่ะคุณจะมาไลฟ์สดขายของหรือคุณจะมาไลฟ์สดสร้างทีมหรือคุณจะมาไลฟ์สดสอนออนไลน์ของครูกระแตก็คือสอนออนไลน์นะสอนการทำธุรกิจในออนไลน์และครูรับสอนออนไลน์และทำทีมและให้ทีมงานมาเรียนออนไลน์และมีรายได้ ดีไหมคะมาเรียนออนไลน์และมีรายได้แต่บางแบรนด์นะคะคุณไปเสียค่าคอร์สเรียน แต่คุณไม่มีรายได้เลยค่ะคุณแค่ไปโรงเรียนเหมือนเรียนหนังสือมาตั้งแต่ ประถมมัธยม ปริญญาตรีปริญญาโทยังไม่ได้ทำงานเลยนะไม่มีรายได้กี่ปีคะ ประถมมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทยังไม่มีรายได้แต่ครูกระแตแต่โชคดีตรงที่ว่าปริญญาตรีครูก็ทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยจริงๆครูทำงานตั้งแต่ สมัย มัธยมแล้วแหละครูมีรายได้ตั้งแต่ มัธประถมด้วยซ้ำไปครูมีรายได้ตั้งแต่ประถมครูเป็นคนที่มีรายได้ตั้งแต่จำความได้แล้วครูมีรายได้จากการทำงานมาตลอดนี่แหละค่ะ mindset ของครูกระแตแต่หลายคนอ่ะไม่เคยผ่านอะไรมาเลย ไม่เคยผ่านอะไรมาเลยนะคะ ฉะนั้นโฟกัสเลยค่ะว่าคุณอ่ะมองหาสิ่งไหนอยากมีรายได้หรืออยากเปลี่ยนชีวิตวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ในไลฟ์มากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์จะต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วก็นำไลฟ์สดของครูกระแตนะคะไปใช้เปลี่ยนชีวิตค่ะอยากได้ชีวิตแบบไหนเลือกได้นะคะจะเอาชีวิตแบบชิคๆชิลๆค่ะท่องเที่ยววันนี้ค่ะครูกระแตท่องเที่ยวทั่วยุโรป ทั่วยุโรปแม่สวัสดีจ้าคุณแม่วรรณาเข้ามาคิดถึงจังเลยโอ้โหหายไปละ แกเล่นโซเชียลไม่เป็นอ้าวแม่มาแล้วแม่มาละโอ้ นานๆทีแม่จะได้มาดูไลฟ์สดลูกสาวแม่ไลฟ์สดอยู่นะคะ คิดถึงแม่นะแม่วรรณาคือแม่ของครูกระแตเองค่ะ แม่ของครูเก่งมากนี่แหละครูเก่งเหมือนใครเก่งเหมือนแม่ครูว่าครูยังเก่งเท่าแม่ไม่ได้เลยเนาะแม่คิดถึง แม่เป็นไงเด้งเดี๋ยวพูดภาษาโคราชกับแม่ครูกระแตหน่อยกำลังจะไลฟ์จบแล้ว แม่พิมพ์ได้ไหม แม่พิมพ์ไม่ได้ แต่แม่เก่งออนไลน์นะ แม่ หลายคนนะคะ ขี่จักรยานเป็นตั้งแต่เด็กๆเนาะแต่แม่ครูกระแตมาขี่จักรยานเป็นตอน อายุเยอะแล้วนะแล้วก็มาขับมอเตอร์ไซค์ได้ตอนอายุเยอะด้วยจากอะไรคะจากความ ตั้งใจจากความตั้งใจวันนี้ค่ะถ้าเราอยากจะสำเร็จอะไรเราอะค่ะตั้งใจทำได้นะเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตแบบไหนเราตั้งใจทำได้ค่ะเนาะแต่ให้ทุกคนมีเป้าหมายโอเคเดี๋ยวจบไลฟ์ไปเดี๋ยวแม่หนูโทรหานะหนูจบไลฟ์แล้วค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ก็แชร์ไลฟ์ขอบคุณค่ะ